สปสช.เขต สอง พิษณุโลกอนุมัติจ่ายเงินช่วยเหลือประชาชน หนึ่งร้อยยี่สิบ คนที่มีอาการไม่พึงประสงค์หลังรับวัคซีนเป็นเงินเกือบ ห้า ล้านบาทครับ กรณีเกิดอาการไม่พึงประสงค์หลังรับบริการฉีดวัคซีน ทางทันตแพทย์สันติสิริวัฒนไพศาลผู้อำนวยการสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติเขต สอง พิษณุโลก เปิดเผยว่าตั้งแต่วันที่ สาม มิถุนายนถึง แปด กรกฎาคม มีประชาชนเกิดอาการไม่พึงประสงค์หลังรับบริการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด ยื่นคำร้องรวม หนึ่งร้อยยี่สิบ คน เข้าเกณฑ์จ่ายเงินช่วยเหลือเบื้องต้น แปดสิบสอง คนรวม สี่ล้านหกแสนบาทนะครับ แบ่งเป็นกรณีเสียชีวิต เจ็ด คน และก็บาดเจ็บป่วยต่อเนื่อง เจ็ดสิบห้า คน เหลือไม่เข้าเกณฑ์ และก็มี สาม คนอยู่ระหว่างรอข้อมูลประกอบการพิจารณาส่วนที่จังหวัดน่านนะครับ วันนี้มีการเปิดใช้โรงพยาบาลสนามจังหวัดภายในสนามกีฬาอบจ.น่าน รองรับผู้ป่วยที่เพิ่มขึ้น ล่าสุดนำผู้ป่วยที่มีอาการเล็กน้อยถึงปานกลางเข้ารักษาตัวแล้ว ยี่สิบห้า คน ส่วนที่จังหวัดนครสวรรค์นะครับ ออกคำสั่งกำหนดเวลาปิดร้านสะดวกซื้อตลาดนัดตลาดโต้รุ่ง ในเวลา สี่นาฬิกาถึง ยี่สิบสามนาฬิกา พร้อมห้ามจัดกิจกรรมรวมกลุ่มเกิน ห้าสิบ คน กรณีงานพิธีการตามประเพณีนิยมที่มีคนมารวมตัวต้องไม่เกิน ห้าสิบ คน และต้องไม่มีการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะครับ